โอเคไหมพร้อมยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนออุปกรณ์ออกกำลังกายของผมนะครับผมที่ทั่วโลกยอมรับแล้วก็ทั่วโลกตามหามันอยู่นะมีเพียงชิ้นเดียวในโลกนี้ที่ไม่มีใครทำแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับผมเพียงแค่ท่านโทรมาภายใน30 นาทีแต่เดี๋ยวก่อนเพียงแค่คุณโทรเข้ามาภายใน10 นาทีรับฟรี ที่ยกกล้าม แกผลิตเอง ที่ ชาว YouTube แล้วก็พวกออนไลน์หรือว่าพวกแอปทั้งหลายเลยตามหาผมอยู่ช่วงนี้นะครับผมเพียงแค่ท่านยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงกล้ามคุณก็จะไหล มาดูสรีระของซิทอัพของผมนะครับผม ที่ผมจะนำเสนอคุณนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพียงแค่ตอกตะปู 2-3 ดอกแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้ที่ขาเว้านะครับเพียง ตรงนี้จะเป็นที่หัวเข่ารองนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาผ้ามาเคียนไว้อย่างนี้นะผมบอกตรงๆเลยปวดขาครับตรงนี้ก็เหมือนกันฮะโยกเยกโยกเยกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับผมบอกตรงๆครับ โทรมาเลยครับผมสั่งซื้อวันนี้โทรมาภาย30 นาทีรับฟรี ที่ยกกล้าม ฟรี
พี่ลองสาธิตให้ดูเลยพี่ไดเรกของพี่อ่ะ
ไดเรกของผมนะครับผม อันนี้วิวัฒนาการใหม่ล้ำค่าล้ำสมัยก้าวหน้ากว้างไกลชาวโลกอยากใช้อย่างแรง
เอาลองดูพี่
เพียงแค่ท่านสอดขาเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็โยกนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ที่เคลื่อนไหวได้ก็เหมือนสุขภาพร่างกายของคนเราในทุกวันนี้นะครับผมมีเดินได้มีพูดได้ ปั๊บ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  เพียงแค่ท่าน โยกสัดส่วนนะครับ
โอ้โหแพ็กซิก
ก็
มันทำได้ไงวะ
พอแล้วครับ แค่นี้ผมก็ได้อารมณ์จะตายอยู่แล้วนะครับผมวันนี้พอแค่นี้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมานำเสนอขายอุปกรณ์ชิ้นต่อไปต่อสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ